สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่ แปด สิงหา ครับ ก็เริ่มจากเหมือนเดิมครับ เซ็ต ตลาด SET เป็นยังไงบ้าง ตลาด SET ก็ ก็ยังมองว่า น่าจะลงได้ต่อนะฮะ นะครับ จากที่ เอ่อ วันนั้นตรงไหนนะ อ๋อ ที่มันหลุดลงมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปนะฮะ เด้งขึ้นไปได้เยอะพอสมควร แต่ก็ ไม่พ้นนะครับ ไม่พ้นเส้นค่าเฉลี่ยแล้วก็แนวต้าน แล้วก็ร่วงลงมาใหม่ นะครับ ก็โดย โดยพฤติกรรมของมันแล้วก็ยัง ยังต้องมองว่ามันก็ยังลงต่อ เพราะว่ามันก็ยังทำโล แล้วก็เด้ง แล้วก็ทำนิวโล แล้วก็เด้ง แล้วก็ทำนิวโล แล้วก็เด้ง แล้วก็กลับลงมานะฮะ ก็ยังลงได้ต่อ ส่วนแนวรับ ส่วนแนวรับก็มันก็ยังไม่มี ปัจจุบันก็ยังไม่มีสร้างฐานอะไร แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ แนวรับ ก็ถ้าเกิดจะหาแนวรับจริงๆ โอเค เอา ฟิโบนัชชีมาตีก็ได้ นะ ไม่ใช่ผิด <coughs> อ่า ก็ตีประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดลงมา หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็จะมาต้องมาแถวนี้เลย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะครับ ถ้ามาไม่ถึงก็เรียงลำดับลงมาเลยฮะ เริ่มแต่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อย ยี่สิบ อืม แนวรับ อันนี้คือแนวรับนะครับ ตาม ฟิโบนัชชี นะครับ แต่มันจะถึงไม่ถึงก็ได้นะครับ ฟิโบนัชชี แต่เบื้องต้น โอเค ถ้าเกิดเราดูตลาด SET มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าตลาดมันลงแล้วจะไม่มีหุ้นให้เทรดนะครับ มันก็มีหุ้นให้เทรดอยู่นะรอบนี้ มีให้เทรดอยู่พอสมควรเลย แต่ก็จะเป็นวนกลุ่มเดิมๆ กลุ่มซ้ำๆที่เคย ที่เคยเอ่อคุยกันไว้ ก็คือพวกกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มเอ่อโลจิสติก เนาะ โลจิสติกนี่ เพิ่งมาสังเกตเห็นจริงๆมันมานานแล้วแหละ พอดีช่วงนี้กราฟพวกโลจิสติกมันค่อนข้างชันมากนะฮะ แต่ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ค่อยได้ดูเลย แล้วก็มีกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ มี ICT แล้วก็พวกกลุ่มที่ได้รับ เอ่อ ได้ผลได้ประโยชน์จากกรณี โรคไวรัสระบาดต่อเนื่องนะฮะ ถ้าถามว่าเราไปดูกราฟของ เอ่อ index ของตลาด เอ็ม เอ ไอ นี่ก็ได้ มีเปิดไว้ละ เราจะเห็นว่ากราฟของ mai นะครับ แข็งแกร่งกว่าของ SET มากนะฮะ SET ลงมาตั้งเยอะแล้วนะครับ จาก High นะลงมาร้อยกว่าจุดละ แต่ mai นี่ยังอยู่ตรงแถวแถว High นะครับ ยังยืนเลี้ยงได้อยู่ รวมถึงตัวดัชนี small cap ด้วย ตัวนี้ เอส เอส อี ที นะครับ ก็ยังเป็นเป็นการเลี้ยงออกข้างอยู่นะฮะ ยังไม่ลงสักทีเดียว นั่นแสดงว่ามันยังมีหุ้นที่แข็งแกร่งกว่าตลาดครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา ทีนี้พอเราหาปุ๊บมันก็จะเจอออกมาอยู่ ก็จะมีอย่างที่บอกเมื่อกี้ ก็มีเพิ่มเติมมาก็เป็นกลุ่มกลุ่มเรือใช่ไหมครับ ก็ยังมีตัวที่วิ่งอยู่ เหล็กก็ยังโอเค พวก commodity commodity นะครับ แล้วมีกลุ่มไหนอีกอะก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะที่พูดมานะฮะ โอเค ทีนี้มาดูทีละตัว ไม่ต้องทีละตัวก็คืออาจจะดูไม่หมด เพราะว่าถ้าดูทีละตัวมันจะเยอะมากนะครับ เรามายกตัวอย่างขึ้นมาสัก sector ละตัวสองตัวก็พอ โอเค ทีนี้เซตเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้ไปยุ่งในหุ้น เอ่อ อย่างเช่น ไอตัวที่มันดึงตลาดมันคือ SET ห้าสิบฮะจริงๆแล้ว SET ห้าสิบ สังเกตว่าอ่อนแอกว่าเซตอีกนะครับ จังหวะ SET sideway up ตรงนี้ SET ห้าสิบ ไม่ sideway up นะฮะ sideway ออกข้างเลย แล้วพอจังหวะลงนี่คือลงนำมาเลยนะครับ คือถ้านับ low ช่วงนี้ SET ยังไม่ถึง low เลย แต่ถ้า SET ห้าสิบ low ช่วงนี้ก็คือหลุดมาเรียบร้อยแล้วนะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรหลีกเลี่ยงหุ้นในกลุ่ม SET ห้าสิบ ไปก่อนนะครับ พวกหุ้นตัวใหญ่ๆทั้งหลาย ก็จะค่อนข้างอ่อนแอกว่าตลาด เราก็ไปเล่นในกลุ่มตัวเล็กๆนะครับ พวกหุ้นในกลุ่ม mai โอเค ทีนี้ก็มาดูรายตัวกันนะครับ เราเริ่มที่กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก่อนละกันนะฮะ ก็จะมีเอ่อ hana kce sict Team ขอผ่านๆแล้วกันนะครับ ถ้าลงเจาะทุกตัวนี่คลิปมันจะนานมาก แล้วก็จะขี้เกียจดูกัน เค hana ก็ยังย่ำฐานนะฮะยังไม่ได้ไปไหนต่อ แต่ก็ถือว่าแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับ เพราะตลาดลงทำ new low แต่ตัวนี้ก็คือ sideway ออกข้างนะครับ ใครมีอยู่ก็ยังถือได้ครับ จุด stop loss ใช้ตรงนี้ก็ได้ นี่ high เก่านะครับ หรือใครจะเอาเร็วหน่อยนะครับ ก็เอาเป็น low low ตรงนี้ ก็ใกล้เคียงกันนะฮะไม่ต่างกันมากแถวๆเจ็ดสิบสามบาทนะครับ kce kce ก็โอเค ยืนแข็งแกร่งหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เหมือนจะมีจังหวะพุ่งที่ดีกว่านิดนึงนะ kce ก็ใช้ตรงนี้เป็นจุดตัดขาดทุนได้เลยนะครับ แถวๆ high เดิมแถวนี้ แล้วก็เป็น low เหมือนกัน อ่า มันเบรกขึ้นไปมันก็ยืนของมันได้นะครับ ตัวพวกนี้ก็นอกจากจะได้ประโยชน์ของการใช้งานชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ยังได้ประโยชน์ในส่วนของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงมาอย่างอย่างรุนแรงนะครับ ตัวนี้ก็ผลิตไมโครชิปนะครับ ออเดอร์ก็แน่นอยู่เหมือนกัน sict ตัวนี้เข้ามาไม่นานนะครับ ตอนเข้ามานี่ก็ร้อนแรงมากนะฮะ ขึ้นมา ceiling ทุกวัน จนตอนนี้ก็โอเค มีฐานให้เราเล่นละนะครับ สร้างฐานไว้เรียบร้อยขึ้นมา new high ย่ำฐานอยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็ค่อยๆสะบัดความผันผวนค่อยๆลดลงนะครับ ค่อยๆลดลง ก็ตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดเข้าที่ดีในจังหวะที่ถ้าเกิดผันผวนลดลงเยอะๆ แล้วมีการการเอ่อเบรกขึ้นมาแรงๆนะครับ ด้วย volume นะครับ ด้วยปริมาณ volume เยอะๆ ก็เป็นจุดเข้าที่ดีนะครับสำหรับตัวนี้ หรือถ้าใครอยากจะไปขึ้นรถรอ มันก็ยังไงมันก็ยังอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างได้ประโยชน์ต่อสถานการณ์เนาะเอ่อการใช้อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอุตสาหกรรมก็เป็นค่อนข้างเป็น megatrend นะครับ ที่มีการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ก็เข้าไปรอแนวแถวแนวรับได้นะครับ เราใช้ ห้า บาทเป็นจุด stop loss ไปเลยนะครับ ถ้ามันย่อลงมาก็เข้า แล้วถ้ามันหลุดหลุดลงมาเราก็ cut ถ้ามันไม่หลุดเราก็ถือรอไป เผื่อมันจะออกรถขึ้นมาแรงๆ เราก็ติดไปตั้งแต่ข้างล่างเลยนะครับ ทีม อืม ทีมตัวนี้ก็ขึ้นมาแรง รอสร้างฐานไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็รอให้มันทำฐาน กลุ่มอาหารสำเร็จรูป ค่อนข้างชันทุกตัวเลยฮะ หาจุดเข้ายากมากแต่ละตัว ตอนนี้นะครับ ถ้าคนที่ซื้อไว้ตั้งแต่เบรกหรือว่าวิเคราะห์เทรนด์ของธุรกิจไว้หมดแล้วว่าต้น อาหารจะขาดแคลน ธุรกิจอาหารได้ประโยชน์อะไรยังไงเข้าไปก่อนแล้วก็ก็ถือว่าก็ชิลชิลถือว่าขึ้นมาแข็งแกร่งนะครับ แข็งแกร่งกว่าตลาดทุกตัว นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีตรงนี้ก็จะบริหารจัดการ position ได้ลำบาก ครับ ผมคงไม่เลือกที่จะเข้าไปซื้อ นะฮะ ถ้าเราต้องเอาจุด stop loss ที่ห่างขนาดนี้ นะครับ คงไม่เลือกที่จะเข้าไปรับความเสี่ยงณปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าเกิดอนาคตมันมีการสร้างฐานหรือย่อลงมา ก็ดูไปตามสถานการณ์อีกทีหนึ่ง แต่ณปัจจุบันก็คือไม่เข้าครับ ถ้าไม่มีนะฮะ อย่างตัวนี้ก็โอ้โห ก็รอทำฐาน อืม ก็จะเป็นลักษณะกราฟที่ค่อนข้างชันทุกตัวเลยนะครับ ICT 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 โอเค ก็เบรกออกไปแล้ว ตอนนี้ก็ pull back ลงมา test นะครับ กลุ่ม ICT ตัวใหญ่ๆก็ Advance อืม Advance ก็เหมือนจะเบรกขึ้นมานะครับ ตรงจุดนี้ก็สามจริงๆก็สามารถเข้าซื้อได้นะ นะ เหมือนจะเบรก เบรกในกรอบนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็ยืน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 นะฮะ อืม ถ้ามันกลับลงมาเข้ามาในกรอบก็ stop ลงมานะครับ จุดนี้ถือว่าถือว่าความเสี่ยงค่อนข้างต่ำมาก ต่ำมากนะครับ เข้าพรุ่งนี้เปิดมาวันจันทร์ก็ ก็ลองดูได้ครับตัวนี้ นะฮะ ถ้ามันหลุดกลับเข้ามาในกรอบแล้วมัน sideway ต่อก็ ก็ออกก่อนก็ได้ ถ้าเราไม่อยากลงมา sideway กับมัน เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ sideway แล้วมันจะขึ้นมาใหม่ หรือว่า sideway แล้วมันจะหลุด new low นะครับ แต่ถ้าเกิดบริบทณตอนนี้ เอ่อ พฤติกรรมณตอนนี้ โอเค มันถือว่ามันเบรกขึ้นมาแล้วยืนได้ละหลายวันเลย สองสัปดาห์ นะครับ แล้วก็มายืนตรงจุด stop loss พอดีนะครับ ถ้าเราซื้อไป ก็เข้า เข้าซื้อได้ เข้าเทรดได้ตัวนี้ ส่วน ICT ตัวเล็กๆเนี่ยมันจะมี ตัวที่ค่อนข้างชันอยู่ พวก ilink ilink ตรงนี้ก็ค่อนข้างแสบมากตอนจังหวะ sideway ตรงนี้นะฮะ เหมือนจะเบรกแล้วก็ตบหลอกตบไปตบนาตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ยังชันครับ ตอนนี้ก็ยังชัน ก็ก็ต้องรอก่อนครับ ถ้าใครยังไม่มี ถ้ามีแล้วก็รอไปครับ มีแล้วก็ถือ run ไปก่อน มีแล้วถือ run หรือจะแบ่งขายไปเวลามันขึ้นแรงๆก็ได้นะฮะ ขายออกมาสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เวลามันทุกครั้งที่มันขึ้นแรงๆ ilink itel ทรงคล้ายๆกัน ชันเหมือนกันเลย อืม ถ้าชันก็ข้ามไปก่อนครับ ก็รอ ไม่ไล่อยู่แล้วฮะ จังหวะตลาดแบบนี้เราจะไม่ไล่ราคา แต่ช่วงนี้ตัวนำตลาดส่วนมากจะชันหมดเลยนะครับ ยอมรับว่าถ้าเกิดยังไม่มีหุ้นเลยเนี่ยจะหาหุ้นเล่นค่อนข้าง ยาก เล่นหาเล่นค่อนข้างยากแหละ เพราะว่าหุ้นนำมันมันเด่นมาทุกตัว เราดูอย่างพวกโลจิสติก สังเกตว่าค่อนข้างชันทุกตัวนะ อืม ชันทุกตัวจริงๆนะครับ ก็รอสร้างฐานกันก่อน มันไม่ได้เพิ่งออกจากฐานเหมือนอย่างเงี้ย มันขึ้นไปสร้างฐานหนึ่งฐานหนึ่ง หลายฐานแล้ว ก็ค่อนข้างอันตรายครับ จริงๆมันซื้อได้นะ มันซื้อได้นะ แต่คือเราก็ต้องบริหารความเสี่ยงกันเอาเองแล้วแหละ นะครับ เพราะถ้ามันจบรอบตรงนี้แล้วอ่ะ มัน มันจะลงมาเป็นไซด์เวย์ หรือว่ามันจะลงไปเลยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ หรือถ้าอยากซื้อถ้าเกิดมันลงมา ย่ำแถวๆเส้นชมพูเนี่ยแถวๆสิบห้าบาทกว่าก็ ก็ซื้อได้อย่างเช่น Jwd เพราะเรามีฐานตรงนี้ละ ถ้ามันหลุดตรงนี้ลงมาเรา stop loss ใกล้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาเราเข้าเราเข้า position ได้ค่อนข้างที่จะ เอ่อ มีน้ำมีเนื้อหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราเข้าห่างๆจุดตัดขาดทุนของเราเนี่ย ซึ่ง ซึ่งของแต่ละคนก็น่าจะไม่เหมือนกันอีก แต่สำหรับของผมมันจะ มันค่อนข้างห่างนะณจุดตรงนี้ เวลาเข้าก็จะเข้าได้ไม่ได้เยอะ ไม่ได้หนักมาก แล้วรู้สึกว่ามันอาจจะไม่คุ้มกับ เอ่อ risk reward ก็จะเลือกที่จะยังไม่เข้า ถ้าเข้าก็คือต้องใกล้ๆเส้นที่ผม จะเอามาเป็นจุดตัดสินใจในการตัดขาดทุนครับ แล้วถ้ามันวิ่งขึ้นไปต่อก็โอเคครับ ผมก็ไม่เป็นไรยินดี เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีฮะตัวนี้ แล้วก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการแพร่ระบาดของโรคนะครับ ก็หนีไม่พ้นโรงพยาบาล เครื่องมือแพทย์ แล้วก็พวกเครื่องมือป้องกันต่างๆนะครับ โรงพยาบาลก็ยังมีหลายตัวนะครับ แต่ตอนนี้โรงพยาบาลก็น่าจะเป็นจุดพักตัวนะครับ เราก็เฝ้าดูพฤติกรรมมันเอาไว้ดีๆนะครับ ถ้าคนที่ยังไม่ได้ซื้อหุ้นโรงพยาบาล นะฮะ ก็ลุ้นว่ามันจะพักตัวนานแค่ไหน แล้วมีจังหวะ เบรกสวยๆให้เราซื้อตาม นะครับ เมื่อไหร่ ยกตัวอย่างอ่ะอย่างตัว Wice ก็ยังเหมือนจะทำฐานอยู่ครับ ทำฐานอยู่ ยังน่าจะยังไม่เสร็จ นะครับ ก็ยังไซด์เวย์ต่อได้ ถ้าเราจะเข้าไปเพราะว่าเราคิดว่าสมมติเราจินตนาการว่ามันจะไซด์เวย์เพื่อทำฐาน ตรงนี้เป็นฐานนะครับ ถ้ามันลงมาใกล้ๆฐานนี้เราก็ซื้อก็ได้ โดยที่ยังไม่ต้องรอเบรก แล้วถ้ามันหลุดมาเราก็คัดทิ้งเลย แล้วถ้าเราซื้อแล้วมันเด้งกลับขึ้นไปแล้วเบรกเราก็จะได้ต้นทุนที่ดีนะครับ กลุ่มโรงพยาบาลจะเป็นอ่าคล้ายๆกันหมดนะครับก็คือปรับฐานอยู่ทำฐาน นะครับ แผนการก็จะคล้ายๆกัน อืม ตัวนี้ก็โอเค ก็ทำฐานอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหน หลังจากสไปค์ขึ้นมาหนึ่งวัน แล้วก็ยังออกข้าง ก็ต้องรอมันทำฐานไป อืม เครื่องมือแพทย์ตัวนี้ ตัวนี้ก็โอเคนะ ตัวนี้ขึ้นมาแรงๆนะครับ ตามกระแสตอนนั้นที่โรคระบาด ในประเทศไทยคือเริ่มหนัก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 ขึ้นหลายๆพันหลักหลายๆพันหลักหมื่น เครื่องมือแพทย์ก็ก็วิ่งเลย วิ่งเสร็จปุ๊บก็ทุบลงมา ความผันผวนค่อยๆลดลง ลดลง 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 นะครับ แล้วก็มี ยิงวอลลุ่มสูงๆขึ้นไป นะครับ ตัวนี้น่าสนใจครับ ตัวนี้น่าสนใจ แล้วก็ เพิ่งเบรกไปวันแรกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ดูครับ ตัวนี้ manage ได้ครับ ซื้อไปปุ๊บ หลุดเส้นชมพูนี้มาก็ จริงๆ เส้น stop loss สามารถทำได้ สองจุดเลย สามจุดเลยก็ได้ นะครับ แน่นอนว่าความเสี่ยง ในการที่จะถูก stop ยิ่งไกลมันก็ยิ่งมีโอกาสน้อย ถ้าหุ้นมันจะไปต่อนะครับ นะครับ จุดที่หนึ่งเราอาจจะใช้ตรงนี้ จุดที่สองเราอาจจะใช้เส้นนี้ก็ได้ โดยที่ไม่ต้องมีจุดนี้ละ ถ้ามันลงมาถึงตรงนี้ก็ ก็ไม่ควรมีหุ้นแล้วก็ปล่อยไป มันอาจจะเป็น sideway ไปต่อ หรือ หรือ หรือลงไปเลย นะครับ แต่ถ้ามันจะขึ้นต่อเราซื้อ ตรงนี้ แถวๆนี้ หลุดก็ออกก็ได้ เพราะมันอาจจะเป็นการเบรกหลอก แล้วก็ตบลงมานะครับ หรือถ้าถ้ามันไปต่อเลยก็คือก็ก็ดี เราก็เข้าในจุดที่เป็นแท่งแรกพอดี แล้วถ้าพรุ่งนี้มันไม่เปิดกระโดดไปไกล ก็ยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าเปิดกระโดดนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ จริงๆก็ก็ซื้อได้ อ่า มีตัวนี้แหละครับ ที่ยังดูแล้วยังพอเล่นได้ ที่ยังเล่นได้เลยอืม ตัวนี้ก็ยังโอเคครับ ก็ย่อลงมาแรงฮะ แล้วก็มีปันผลนะครับ จ่ายออกมาปันผล ใครยังถืออยู่ก็ได้ dividend เรียบร้อยนะครับ ยี่สิบห้า ตังค์ ขึ้น เอ็กซ์ ดี เรียบร้อย ก็น่าจะ เอ่อ ไดลูทมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันขึ้นวันเสาร์ มันขึ้น เอ็กซ์ ดี มาวันเสาร์ ก็ไดลูทมาเรียบร้อยแล้วตอนวันศุกร์ปิด อืม พรุ่งนี้ก็น่าจะไม่ได้ไดลูทลงมาเยอะละนะครับ ก็พยายามอย่าให้หลุดฐานนี้นะครับ เพื่อสร้างทรงที่แข็งแกร่งเอาไว้ตัวนี้นะครับ ด้วยธุรกิจด้วยกิจการแล้วตัวนี้นี่ในสภาวะแบบนี้นี่กำไรโตแข็งแกร่งค่อนข้างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเคยมาฟังคลิปหรือว่ายังไม่รู้จักหุ้นตัวนี้ หุ้นตัวนี้เป็นหุ้น เอ่อ หุ้นลูกของบริษัท เอส ซี ซี นะฮะ ของปูนใหญ่ เป็นบริษัทลูกของปูนใหญ่ ซึ่งผลิต เอ่อ มีทั้งแพคเกจจิ้งอาหารเกี่ยวกับพลาสติกนะครับ ที่เราใช้กัน ทั้ง ทั้งพลาสติกทั้งกระดาษเลยนะครับ ที่เราใช้กันในการสั่ง Grab Food Line Man Robinhood นะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าใหญ่ แล้วก็ผลิตพวกกล่องด้วยกล่อง เอ่อ กระดาษมาทำกล่อง กล่องไว้สำหรับขนส่งที่เราใช้กันที่มีอยู่เต็มบ้านทุกวันนี้ครับ ตัวนี้เจ้านี้ก็ผลิต เพราะฉะนั้น เอ่อ ในสภาวะแบบนี้กิจการเติบโตมากนะครับ ยอดขาย ยอดขายดีมากๆ แต่ราคาก็ค่อนข้างสะท้อนไปเยอะแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะสะท้อน มัน มันยอดขายมันดีคนก็รับรู้กันมาสักพักแล้ว แล้วก็ราคาก็แข็งแกร่งขึ้นต่อเนื่อง สวนทางกับสภาวะตลาด SET ที่ซึมลงซึมลงนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ แต่ตัวนี้จะค่อนข้างผันผวน สูงนะครับ สังเกตว่าจะไม่ค่อย ให้เบรกแล้วเทรดง่ายๆ เบรกไปก็คือมีตบ เบรกไปต้องตบ เบรกไปต้องตบ ตบ ตบ นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ เบรกมาตบลงมา new low เทรดตัวนี้ต้องทำใจนะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้การ stop low stop high อย่างเงี้ย มีสิทธิ์โดน สูงนะครับ แต่ถามว่าตรงนี้มันเพิ่งเบรกไหม มันก็โอเคนะ เพิ่ง break high ไปเรียบร้อย แนะนำว่าตัวนี้เทรดได้เลย แล้ว stop สั้นๆพอ ตัวนี้เล่น stop สั้นๆ แต่ถ้ามันงัดกลับขึ้นมายืนเราต้องกล้าซื้อกลับนะครับ แต่เราต้องตัดขาดทุน จำกัดการขาดทุนให้สั้นเข้าไว้ ตัวนี้เวลาเหวี่ยงเหวี่ยงค่อนข้างลึกนะครับ เอาลึกเลย สมมติถ้ามันหลุดมาอย่างเงี้ย เอาให้สั้นเข้าไว้ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะตบลงไปลึก นิวโล แล้วกลับขึ้นมาใหม่ความผันผวนมันแรงนะตัวนี้ แต่ว่าทรงค่อนข้างสวยครับ นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ก็สรุปอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ Food กลุ่มอาหารสำเร็จรูป แต่ค่อนข้างจะ ชันแล้วทุกตัวเลย ในกลุ่มอาหาร แล้วก็ ICT ก็จะมี Advance นะครับ แล้วก็ ilink itel แต่สองตัวหลังตัวเล็กๆ ตัวเล็กอันนี้จะค่อนข้างชันแล้ว Logistic ชันทุกตัวครับ หาจุดเข้าต้องรอดูก่อนนะฮะ ถ้ายังไม่มียังหาจุดเข้าลำบากหน่อย นะครับ แล้วกลุ่มโรงพยาบาลกำลังพักตัวอยู่ครับ สามารถหาจุดเข้าได้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมือแพทย์ที่ที่ชื่ออ๋อหุ้น T M นะครับ ที่เมื่อกี้ให้ดูไป แล้วก็มีตัวนี้ว่าฟง แล้วก็ Scgp นะครับ ก็สรุปไว้คร่าวๆ โอเค วันนี้พอแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ